โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga กันมาวิเคราะห์ไอดีทางบ้านกันนะครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในช่วงผ่านส่วนของ playlist ได้เลยนะครับใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผมอ่ะก็ก่อนจะไปดูวิเคราะห์ไอดีกันเนี่ยก็สำหรับน้องคนไหนที่รับชมคลิปของช่อง Plern Zone แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยละกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยดูช่อง Plern Zone เนี่ยกันมาอย่างยาวนานนะครับบางคนก็ไม่ได้ติดตามก็มีนะก็ฝากทุกคนให้ไปเช็คแล้วก็ดูให้หน่อยละกันก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ้นปีนี้ผมมีเป้าหมายจะทำให้ได้ สี่หมื่น subscribe นะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วกันนะฮะก็ขออ่าขอบคุณนะครับเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะวิเคราะห์ไอดีเนี่ยนะครับเซิร์ฟเก้าสี่ห้านะครับโอเคเดี๋ยวผมรับของให้เขาก่อนนะอ่ะเซิร์ฟนี้เนี่ยเก้าสี่ห้าเลเวลแปดสิบสาม วี พี หกนะพลังเอ้ยพลังก็ประมาณสี่ล้านได้เนาะโอ้ทีมใช้ได้เลยนะครับทีมเป็นโฮโอนะยูโนวาและก็ดาร์คโฮโอนั่นเองโอ้ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่มาแหวกมาแปลกนะครับปกติแล้วเนี่ยทีมที่เล่นผสมเนี่ยจะเป็นอ่าโฮโอนะครับยูโนวาแล้วก็จะเป็นไคโอกาอะไรประมาณนี้เนาะแต่นี่มาเป็นแบบดาร์คโฮโอนะก็ถือว่ามาแปลกเหมือนกันถามว่าทีมนี้มีคนเล่นไหมมีนะแต่ว่าน้อยมากๆนะครับแต่ก็เล่นได้เหมือนกันเดี๋ยวผมอ่าดูอันดับหน่อยอันดับอารีนานะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ขอดูสักนิดนึงโอ้อยู่ top สิบด้วยถือว่าใช้ได้โดยที่อันดับที่สูงขึ้นกว่านี้เนี่ยพลังสี่ล้านแปดโอ้พลังมันฉีกกันเกินไปเนาะโอเคพลังมันหายไปล้านหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามามีมาดูวิธีการอัพพลังกันนิดนึงอ่ะโดยเริ่มต้นนะฮะง่ายๆเลยจากชุดแฟชั่นนะครับชุดแฟชั่น วี หก เนี่ยมันต้องมีเห็นไหมชุดแฟชั่นไม่มีนะครับก็ต้องไปเพิ่มชุดแฟชั่นนิดนึง วี หก เนี่ยคือผมจะบอกว่า วี ไอ พี หก เนี่ยเป็น ไอ พี ที่ดีนะถือว่ากลางๆใช้ได้ วี สาม เนี่ยคือเปิดเปิดดูอะไรนะเขตจับเนาะ วี หก เนี่ยจะเป็นกลางๆเลยผมว่ากำลังดีนะครับอ่ะตุ๊กตาเนี่ยนะครับไปเล่นกิจกรรมเนี่ยจะมีการ์ดโปเกบอลแล้วก็มาอัปเกรดได้เช่นกันในส่วนของชุดแฟชั่นนะเดี๋ยวผมพาไปดูชุดแฟชั่นเนี่ยนะครับมันมีชุดที่ วี หก สามารถปลดได้นะครับหลายชุดอยู่เหมือนกันนะครับเช่นชุดนี้นะครับปลดได้นะใช้เพชรน้อยด้วยชุดนี้นะครับชุดที่สองก็ใช้เพชรน้อยนะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นชุดนี้นะครับชุดที่สามนะครับก็ใช้เพชรน้อยเช่นกันแล้วก็ชุดที่สี่ชุดนี้นะครับก็ใช้เพชรน้อยเหมือนกันเพราะนั้นจะมีปลดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชุดนะฮะเพื่อที่จะปลดได้ถึง วี หก นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูกันในส่วนอื่นๆนะครับ โดยที่เราจะไปดูเจาะในตัวละครก่อนเลยละกัน ขอดูโปเกมอนในคลังหน่อยนะครับ โปเกมอนในคลังเนี่ยนะมี master อยู่หนึ่งตัวก็คือลิซาดอน ถามว่าตัวอื่นเล่นได้ไหม ผมมองว่าไม่ตอบโจทย์นะครับ ไม่ตอบโจทย์ อ่ะไม่มีตัวไหนที่เหมาะสำหรับ สาม ตัวแรกก็แหละ ต้องเล่น สาม ตัวแรกเท่านั้นนะครับ แต่ผมจะบอกว่านะครับให้ปั้นลูเกียติดไว้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันมีประโยชน์แน่นอนนะฮะ อ่ะเรามาดู สาม ตัวตึงเราก่อนแล้วกันนะครับ สาม ตัวตึงตัวแรกเลยก็คือคิวเรมยูโนวานะครับ อาวุธที่ใช้เนี่ยถูกต้องนะครับ เป็นสร้อยหยดน้ำบวกเก้าถือว่าบวกเยอะเหมือนกันนะ บวกเยอะใช้ได้เลย แล้วก็ใส่กล่องข้างในเป็นบวกเจ็ดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในอนาคตก็อัพเป็นบวกเก้านะ แต่ยูโนวาเนี่ยถ้าเป็นอาวุธดาวเนี่ยจะแจ่มมากเลยนะครับ อาวุธดาวมันจะเป็นโจมตีเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเนาะประมาณ เจ็ดหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของริบบิ้นเนี่ยต้องไปหาริบบิ้นมาใส่หน่อยนะครับ เพราะว่าริบบิ้นไม่มีเลยตรงนี้ แล้วก็จะมีค่า status อ่าตรงนี้จะบอดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องทำการล้างนะครับ ล้างให้ได้ Special Def กับ เอส พี นะครับ แล้วก็ยัดใบแม็ก จริงๆใบแม็กก็ยัดได้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ status มัน balance หน่อยก็คือต้องทำสายฟ้า เอช พี กับ Special Def ให้ได้ก่อนนะครับ ในส่วนของนิสัยให้ไปเปลี่ยนนะครับ นิสัยนะฮะของคิวเรมยูโนวาเนี่ยเป็นไม่บวกไม่ลบก็ได้ แต่ผมจะแนะนำยูโนวานะครับ ปกติผมเล่นยูโนวาเนี่ยผมจะให้ใช้นิสัยนี้นะครับ จะเป็นนิสัยที่ลบ def สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกพลังอ่าบวก speed ก็ได้ครับ หรือพลังโจมตีก็ได้ อ่า มันจะเป็นนิสัยอันเนี้ยครับ อ่ายูโนวาเนี่ยใช้เป็น นี่นี่ขี้หงุดหงิดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นขี้หงุดหงิดกันนะครับ ลบ def บวก speed เพราะว่าโปเกมอนส่วนใหญ่เนี่ยที่มันเล่นในเกมเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นโจมตีสายเวท เพราะนั้นเนี่ยเราไอ def เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ มันจะใช้ special def ในการบล็อกซะมากกว่า ส่วนคุณสมบัติหนึ่งเนี่ยเป็น speed up กรอบม่วงถูกต้อง แต่คุณสมบัติที่สองเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นนะครับ Berserk นะครับ หรือไม่ก็ Moxie ที่เป็นกรอบสีม่วงนะ ซึ่งกรอบสีฟ้าเนี่ยมันให้ stat ไม่เยอะ เพราะนั้นเราต้องไปหาบัตรคุณสมบัติระดับสูงเอามารีนะครับ มันก็จะมีขายตามกิจกรรมนะครับ บางทีมันจะมาตามร้านค้าเนาะสิบใบใช้เพชรพันกว่าพันกว่าเพชรอะไรเงี้ย ก็แลกได้ อ่ะหัวใจนะครับ หัวใจอัพไม่เต็มนะครับ ขาดอีกสามเวลนะ แล้วก็ skill ลึกลับ อ้าวโอ้โหอันนี้บอดสนิทเลยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ skill ลึกลับเนี่ยนะครับอ่าเลเวลระดับ แปดสิบ กว่าเนี่ยมันควรจะมี แปด ช่องขั้นต่ำแล้วก็จะมีต้องมีกรอบทองทั้งหมด แปด กรอบด้วยอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือเปิดไม่ครบ เปิดไม่ครบนะครับ เวลาเราใส่ skill ลึกลับเนี่ยเราควรจะใส่กรอบที่เป็นกากๆก่อนไอ้พวกเลเวลหนึ่งเลเวลสองให้เต็มแปดช่องก่อน แล้วเราค่อยยัดกรอบทองเข้าไป ถ้าเป็นเคสนี้นะครับมันยัดกรอบทองเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะลำบากตรงที่ว่าต้องไปล็อกนะครับบางทีเราไปใส่ดิส skill กากๆเข้าไปมันก็จะไปทับของดีถูกไหมฮะเพราะนั้นเราต้องเอาของไม่ดีใส่เข้าไปก่อน ให้มันเปิดช่องให้ครบก่อนแล้วค่อยเอาของเอาของไม่ดีเลเวลหนึ่ง สอง สามใส่ไปก่อน แล้วของเลเวลสี่กรอบทองไปใส่ที่หลังนะ อันนี้ก็ต้องแก้กันเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ ส่วนดิสที่ใช้งานอยู่เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ แค่ไปทำแปดก่อนแต่ว่ามันก็ต้องเสียการล็อกเนาะอ่าประดับถือว่าใช้ได้ครับเป็นประดับ Supreme ประดับ Supreme stat ถือว่าดีนะครับ จัดว่าใช้ได้ตีบวกเพิ่มเติมนะครับแล้วอันนี้ตีบวก ยี่สิบห้า นะกำลังดี ส่วนอ่ายีนเนี่ยนะครับให้อัพในส่วนของยีนอำนาจนะครับ ยีนตัวนี้ สาม แล้วก็ยีนตัวนี้ ห้า นะ จะทำให้ยูโนวาเก่งขึ้นเยอะมากๆ เรามาดูโฮโอกันบ้างดีกว่านะฮะโฮโอเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะเข้าไปดูก่อนเลยก็คือเรื่องการทำลาย skill นั่นเองครับ นี่ครับโฮโอเนี่ยต้องทำลาย skill นะ เพราะว่าผมบอกก่อนเลยว่าแค่ทำลาย skill ติดหนึ่ง skill เนี่ยพลังขึ้นหูหลายหมื่นเลยนะ แล้ว skill ที่สำคัญเนี่ยก็คือ skill Afterglow ตัวนี้นะครับมันจะทำให้โฮโอเป็นอมตะแล้วก็ตายแล้วฟื้นคืนชีพได้ อันนี้ถือว่าโหดเกินนะฮะ ถ้าทำติด skill สักช่องที่สองนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยพลังก็จะขึ้นมหาศาล พลังมันจะมากกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็ไปหาซีดีกับตัวล็อกมารี reset ซะอะไรประมาณนี้นะครับ อาวุธเนี่ยใส่ท่อนไม้ได้เลยนะครับ สบายๆ ส่วนกล่องข้างในเนี่ยเลือกเอานะครับ คุณจะใส่กล่อง Evolution นะครับที่เป็นสีเทาก็ได้ หรือจะใส่กล่องเขียวก็ได้ หรือจะใส่กล่องน้ำเงินก็ได้เหมือนกัน แต่ตีบวกให้เยอะเข้าไว้นะครับ ตรงนี้ริบบิ้นไปหาใส่ด้วยนะครับ ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเป็นริบบิ้นอะไรก็ได้ เพราะว่าริบบิ้นมันหายากจริงๆ ขอให้คุณมีเหอะนะครับ เพิ่ม status ได้เหมือนกัน ในส่วนของสายฟ้านะครับ ล้างไม่ครบนะฮะ ก็ต้องไปล้าง เอส พี กับ เอ ที เค ด้วย แล้วก็ไบแม็กเนี่ยยัด speed อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องยัดนะครับ ส่วนของนิสัยนิสัยให้ไปเปลี่ยนนะครับ นิสัยของโฮโอเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนเป็นนิสัยนี้นะครับ จะเป็นลบพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นล่าเริงนะ ลบโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ไปบวก speed แทน เพราะว่าโฮโอเนี่ยเป็นตีกายภาพ ถ้าลบเวทเนี่ยไม่ได้มีผลอะไร เพราะเขาไม่ได้ใช้เวทโจมตีเนาะเขาใช้กายภาพโจมตี ในส่วนของอื่นๆ อ่า ในส่วนของคุณสมบัตินะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องเป็น speed up แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันที่สองเนี่ยนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น body inflammation นะครับ อันนี้จะช่วยเรื่องการทำให้เราเนี่ยไม่ติดแช่แข็งจากยูโนวานั่นเองนะ ในส่วนของหัวใจนะครับ อัพไม่เต็มนะครับ ไปอัพต่อเป็นสามแปดสิบสามนะ skill ลึกลับนะครับ เหมือนกันนะฮะ อารมณ์เดียวกันเลย เปิดให้ครบก่อน แล้วก็ยัดของดีเข้าไป ซึ่งอันเนี้ยผิดแน่นอน อันนี้มันโจมตีเวทไม่ได้ใช้นะครับ ต้องไปปลดออกนั่นเอง ส่วนเครื่องประดับนะครับ เซต เดี๋ยวก่อนนะ เขาใส่เซตอะไรอยู่เนี่ย เซตไคฟริกใช่ไหม เซตสคายฟิกใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีหน่อยเป็นไทเทเนียมดีกว่านะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็ใช้เป็นสคายฟิกไปก่อนได้ เพราะว่าเขามีเพิ่ม speed กับโจมตีกายภาพอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยมันจะมี เอส พี ด้วยนะครับ เออ ส่วน buff ข้างในเนี่ยผมจะบอกว่า buff ประดับเนี่ยนะครับถ้าเป็นสายตีกายภาพเนี่ยต้องไม่มี Special Attack นะ อันนี้ไม่มี Special Attack หลุดเข้ามาหลายหลายช่องอยู่เหมือนกันเพราะว่าอาจจะบอดไหมดิต้องสองร้อยหน่วยเงี้ยบอดนะครับมันไม่ได้ใช้งานอันนี้ตีบวกยี่สิบห้าเลยนะผมแนะนำนะครับเล่นทีมผสมได้ยาวๆนะไปทำ master เลย master เนี่ยใช้เศษสิบห้าพันเองนะครับตีบวกยี่สิบห้าไปก่อน อ่าเรามาดูตัวแปรสำคัญตัวนี้หน่อยนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดผมเล่นนะผมจะเล่นเป็นยูโนวาโฮโอแล้วก็ไคโอกานะครับแต่ถ้าคุณไม่มีไคโอกาโอเคเล่นดาร์คโฮโอก่อนได้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าไคโอกามีเศษครบไหม อ่าอีกเยอะเลยตั้งร้อยสามสิบกว่าก็เล่น ดาร์คโฮโอไปก่อน ดาร์คโอครับใส่เขี้ยวมังกรแน่นอนเพราะว่าเป็น อ่าไฟความมืดใช่ไหมกล่องข้างในผมแนะนำให้เป็นกล่องแดงนะถ้าเปลี่ยนได้นะแต่ตอนเนี้ยโอเคเข้าใจว่ากล่องขุมเพิ่มโตเนี่ย อ่ากล่องแดงมันบวกแค่สองเนาะ เรากล่องเขียวบวกแปดก็ใส่ได้นะครับใส่ชั่วคราวไปก่อนได้หาริบบิ้นมาใส่เหมือนเดิม ต่อมานะครับไปดูที่ status ตรงนี้นี่ครับก็ยังถือว่าสายฟ้าไม่ครบนะขาดสองช่องครับ เอส พี กับ เอ ที เค ก็ไปล้างมาแล้วก็ยัด speed รัวๆนิสัยนะครับไม่บวกไม่ลบไม่ได้ครับต้องไปเปลี่ยนนิสัยนะนิสัยของดาวโอเป็นสายตีกายภาพใช่ไหมเป็นสาย damage pure ๆเลยก็คือนิสัยยึดติดนะครับไปเปลี่ยนเป็นยึดติดซะนะครับตรงนี้แล้วก็คุณสมบัติสองอันเนี่ยเปลี่ยนเลยทั้งคู่ไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับให้ไปเปลี่ยนออกนะครับเป็นในส่วนของอ่าคุณสมบัติ speed up นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนนะครับคุณสมบัติเป็นนี่ครับ adaptability นะครับจะตีความความแรงในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามเขาเรียกนะ ความความรุนแรงการโจมตีเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าเพิ่มแรงโจมตีที่เหมือนกับธาตุตัวเองอย่างเช่นเขาเป็นธาตุมืดกับไฟ skill ไฟกับมืดเขาจะแรงขึ้นตาม step เลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับต้องไปเปลี่ยนนะอันนี้บวกแปดสิบสามนะ skill ลึกลับเหมือนกันอารมณ์เดียวกันเลยนะฮะตรงนี้ส่วนประดับที่ใส่อยู่เป็นสตาเทียสตาเทียไม่ใช่อุปกรณ์หรือประดับของดาวโอนะครับถ้าเราจะเริ่มใส่ประดับสีทองเนี่ยเราต้องใส่ไทเทเนียมครับอันนี้นะครับมันจะเป็นประดับที่เพิ่ม stat ของโจมตีเวท speed แล้วก็ เอช พี ซึ่ง ดาร์คโอเป็นโจมตี อ่าเป็นตีกายภาพนะครับเห็นไหมครับทุกคนดูนะ skill เอ ที เค สีส้มเป็นกายภาพเพราะนั้นประดับตัวนี้ไม่ใช่ประดับเฉพาะของเขานะฮะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีใส่ไปก่อนได้ไหมใส่ได้นะครับไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรส่วนนะครับเหตุผลนะที่ผมบอกว่าทำไมถึงไม่เขาไม่นิยมเล่นดาวโอกันนะเพราะว่าดาวโอเนี่ยเวลามันจะทำ master เนี่ยมันต้องเป็นสายเติมเงินก็เติมหลักหมื่นเหมือนกันเพราะว่าล้าง master มันต้องเติมซื้อเศษนะครับเหมือนยูโนวาเนี่ยก็ต้องเติมซื้อเศษเหมือนกันแต่ยูโนวาเนี่ยเขามีข้อดีอย่างตรงที่ว่าเขาไม่ต้องเติมไม่ต้องทำ master ก็เก่งแต่ดาวโอเนี่ยถ้าทำ master จะโหดมากแต่มันต้องเติมไงเพราะนั้นเราก็เลยสวิตช์กลับไปเล่นไคโอก้าเพราะไคโอก้าเนี่ยสายฟรีมันทำได้ master เนาะตรงนี้อ่ะแต่ก็เล่นไปก่อนได้ครับเผื่อในอนาคตเราได้ไคโอก้ามาแล้วก็ทำการถ่ายโอนค่าพลังกัน ในเรื่องการอัปเกรดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราดูจุดบกพร่องกันบางจุดที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ โดยหลักๆก็จะดูที่ช่อง skill อ่าโอเคแน่นอนครับ skill เนี่ย เลเวลแปดสิบกว่าก็ต้องเปิดครบแปดยิมแล้ว แล้วก็การล้างเนี่ยก็ต้องล้างให้ครบทุกยิมแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับ พลังเนี่ยมันหายไปเยอะ โดยปกติแล้วนะครับ คนที่เลเวลแปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเนี่ย พลังเนี่ยมันจะต้องมาอยู่ที่ราวๆประมาณ แต่แต่ห้าล้านนะครับ แต่เนี่ยพลังเขาแค่สามล้านเก้ามันหายไป ห้าแสน หกแสนเลยค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยมันหายไปตรงนี้แหละ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ให้พลังเยอะนะครับ เราจะต้องทำการนะครับล้างนะครับ skill ยิมนะครับ ให้ได้สีทองทุกช่องโดยไอ้คำว่าสีทองที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือสีทองแบบเต็มหลอดด้วยนะ อันเนี้ยสีทองก็จริงแต่ก็ยังครึ่งครึ่งนะครับ คุณลองมองภาพก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คุณเห็น เอ ที เค ไหมครับ เต็มหลอดเนี่ยสองร้อยยี่สิบแปดนะครับ แต่คุณรีได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มันหายไปเกือบร้อยนะฮะ ซึ่งไอ้คำว่าเกือบร้อยเนี่ยมันมีผลต่อการตีกายภาพเยอะนะครับ ตรงนี้ต้องระวังด้วย แล้วมันมีทุกยิมเลยป่ะ เนี่ยยิมนี้ไม่ล้างเลยนี่ อันนี้แทบจะไม่ล้างเลย อันนี้ก็บอดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับให้พลังเยอะมากนะครับ อันนี้อันไหนที่ผมเน้นย้ำคือให้เยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้เนาะก็ เรื่องสร้อยข้อมือ โอ้โห อันนี้สร้อยข้อมือนี่ อันนี้คือ จุดต่ำสุดเลยนะครับ ผมจะบอกว่านะครับเลเวลเจ็ดสิบเลยนะ สร้อยข้อมือเนี่ยปลดตอนเจ็ดสิบถูกไหมครับ ก่อนหน้าที่จะเจ็ดสิบเนี่ยคุณต้องซื้อปั๊มแซดมาตุนไว้นะครับ ให้ได้หลักระดับหลักหมื่นเลย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับ จะช่วยคุณอัพสร้อยได้ประมาณสามสร้อยเลย ตอนเลเวลเจ็ดสิบ แต่เนี้ยเล่นมาแปดสิบสาม สร้อยที่หนึ่งยังไม่ห้าสิบเลย อันนี้คือว่าอ่าไม่ได้เก็บปั๊มแซดหรือไม่ได้เล่นเลยนะครับ คือเราสามารถไปเล่นได้นะครับไอ พี เค เหมืองแร่อะไรสักอย่างนึงเนาะที่เอ้ยยิมข้ามเซิร์ฟสินะครับ เล่นแล้วก็จะได้เศษปั๊มแซดมาแล้วมารวม ซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นดีๆ ก็จะได้วันละประมาณร้อยกว่าชิ้น แต่ถ้าเกิดคุณซื้อในร้านค้ากิจกรรมนะ คุณได้รอบละ หกถึงเจ็ดพัน ชิ้น ซึ่งมันต่างกันประมาณหลายหลายอะประมาณเกือบหลายสิบเท่าอะซึ่งมันต่างกันค่อนข้างมาก แต่คุณต้องใช้เพชรแลกไง นะครับ อันนี้ ผมบอกเลยว่าพลังหายไปเยอะจริงๆนะครับสร้อยสร้อยหนึ่งเนี่ยพลังขึ้นเป็นแสนนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำได้สามสร้อยก็สามแสนอะ เนี่ยพลังคุณหายไปเยอะ พลังเนี่ยหายไปประมาณ ห้าถึงเจ็ดแสนได้ เอาง่ายๆเลยพลังเลเวลแปดสิบสามต้องพลังห้าล้านอ่ะ อันนี้พลังหายไปล้านหนึ่งนะ ถือว่าเยอะมากๆ จุดนี้จะให้เยอะนะ เส้นทางฝึกฝนตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นสีส้มทั้งหมดแล้วนะฮะ เลเวลแปดสิบสามเนาะ แต่นี่คือ ยังเปิดช่องสามกับช่องสี่ไม่ครบนะ อันนี้ก็เป็นจุดบอดที่น่าเป็นห่วงนะฮะ ส่วนดาวปรารถนานะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะฮะ อ่ะ คุณเล่น วี พี หก ใช่ไหมนะครับ แนะนำนะครับ นี่มาปลดสิ หาเพชรมาให้ได้ ห้าแปดแปดแปด ปลดเลยนะครับ คุณจะได้แท่นที่สองมาฟรีๆ ไม่ฟรีดิ ได้แท่นที่สองมาโดยที่ไม่ต้องลงด่านสำรวจ แต่ว่าแท่นที่สามเนี่ยคุณต้องไปลงลูเกียบ้าคลั่ง ซึ่งผมเห็นว่าคุณมีลูเกียแล้ว ต้นคลิปเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าต้องปั้นลูเกียไว้สักหน่อยนึงเพื่อมาผ่านด่านสำรวจตรงนี้ แล้วคุณจะได้แท่นที่สาม แล้วก็เอาโปเกมอนมาใส่สามตัว จะทำให้โปเกมอนสามตัวมันเก่งเท่าๆกัน แต่ถ้าคุณมีท่อนแท่นเดียว คุณก็จะใส่ได้แค่ตัวเดียว ส่วนดาวข้างในเนี่ยนะครับ ก็หาดาวมาใส่ก่อนเลยๆนะครับ มีสีที่ดีกว่า มีม่วง มีสีทองก็ใส่ไปเลยนะครับ อย่างเงี้ย มีก็ใส่ไป อย่างธาตุฟงธาตุไฟก็ใส่ได้นะครับ เสียดายเนาะ ดาวโฮโออะไรเงี้ยมันไม่เปิดโฮโอไม่เปิด ถ้ามีเนี่ยคือใส่ได้เลยนะ แล้วก็ไอปีกข้างๆเนี่ยอัปเกรดได้เลยนะครับ ตามเลเวลได้เลยนะ พยายามอัปเกรดให้ได้ทุกอันนะครับ จะช่วยทำให้พลังมันขึ้นได้สูงนะครับ ในส่วนของจุดอื่นเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันมันได้น้อยนะฮะ แล้วก็เข้าไปใน Union ครับ Union เนี่ยเป็นจุดตายตัวที่สำคัญมากๆนะครับ อ่ะ Union หลักๆเลยให้เรามาทำการบริจาค Union ทุกๆวันนะครับ แล้วก็ช่วงไหนไม่มีกิจกรรมใช้เพชรให้เราใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะได้มงกุฎเยอะๆหน่อย แล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้ ซึ่งอัปเกรดสองจุดนี้ก่อนนะครับคือในคลิปเนี่ยผมเห็นว่าเขาอัพ speed ตั้ง ยี่สิบ แล้วอัพตรงนี้ไป สิบห้า สิบห้า ซึ่งถ้าเป็นผมผมจะไม่อัพเลยนะ เนี่ย อันเนี้ยอัพประมาณ สิบ อันเนี้ยจะหยุดเป็นที่ศูนย์ ศูนย์เลย ผมจะไม่ไม่อัพเลย เพราะนั้นเนี่ยการที่เราเสียไปแล้ว สิบห้า เลเวล สอง อันเนี่ยมันได้แต้มคืนมาเป็นพันๆเลยนะ เอามาลงตรงนี้ครับ สองจุดนี้จะทำให้พลังคุณขึ้น ห้า ล้านได้แบบสบาย แบบพริบตาเดียวกระดิกนิ้วปุ๊บขึ้นมาเลยครับ สองจุดนี้ให้พลังมหาศาลมากๆ หนึ่งเลเวลเนี่ยให้พลังประมาณ ห้าหมื่น ได้นะครับ สองเลเวลประมาณแสนหนึ่งอ่ะ เยอะมากๆนะ สองจุดนี้ มันควรจะเป็น สามสิบ ด้วยซ้ำ สองจุดนี้ไม่ควรจะอัพด้วยซ้ำถูกไหมครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อัพไปแล้วรอบหน้าเอาใหม่นะครับ ไปอัพจุดที่ผมบอก แล้วก็ เทคโนโลยีตรงนี้อัปเกรดได้เลยนะครับ แล้วก็สัตว์ไอ้ค่ายสัตว์พิกเซลก็อัปเกรดได้เลย ตรงนี้ก็เปิดช่องแล้วก็เอาพิกเซลมาใส่ตามปกติ แล้วก็อัพได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ โอ้โห มีจุดแก้เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าพลังมันหายไปประมาณล้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีในฟาร์มด้วยนะครับ ในฟาร์มเนี่ยนะครับ จะเป็นสำหรับคนรวยนะครับ ที่เขามีทองมีเพชรเยอะๆ ก็ซื้อของมาตกแต่งทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ ของต่างๆเนี่ยมันตกแต่งแล้วมันได้ค่าพลังค่อนข้างดี แต่ว่าต้องเปลืองนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคนมีทรัพยากรน้อยเนี่ยแนะนำให้มาเปลี่ยน skin ด้วยนะ เนี่ย skin เปลี่ยนอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่านะครับ ก็ได้ status ทั้งบนด้วยที่เป็นช่องสีฟ้า แนะนำให้เปลี่ยนน้องลินก่อนเลยละกัน จะให้ speed ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เหลือก็ไล่เปลี่ยนเอาตามที่คุณชอบ แต่ถ้าเกิดเพชรคุณพอก็เปลี่ยนได้ แล้วก็สุดท้ายครับ เราจะคุยกันเรื่อง สมุดโปเกเด็กนะฮะ สมุดโปเกเด็กเนี่ยนะครับ อ่าต้องสะสมนะครับโปเกมอนสักหน่อยหนึ่งนะครับถามว่าสะสมแล้วได้อะไรอ่ะอย่างเช่น master ถ้าคุณได้ master ลิซาดอนสมมติเมื่อกี้มันมีแล้วใช่ไหมคุณจะปลดโจมตีเวทตั้ง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีร่าง Mega ใหม่ๆนะครับเช่นอ่าคุณมีมิวทูวายอ่ะคุณได้โจมตีเวท หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ร่าง Mega จะให้ status หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับส่วนร่างมหากาพย์นะครับก็ หนึ่งจุดสอง ทุกตัวเหมือนกันแต่โอเคเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ย อ่าไม่มีเพชรไม่มีของไม่มีอะไรก็แนะนำนะครับให้ไปปั้นตัวธรรมดาเช่น บีเดิลนะครับโคคุนสเปียร์สามตัวนี้นะครับรวมกันได้ stat พลังป้องกัน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะเยอะนะผมบอกเลยว่าเยอะนะครับ ลัตต้านะครับกับโดลัตต้ากับดัตต้าเนี่ยนะครับรวมกันได้โจมตีได้ speed นะครับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นไอตัวพวกนี้สีเทาๆเนี่ยมันหาได้ง่ายมันเป็นตัวธรรมดาเราไปจับมาเปลี่ยนร่างนะครับ status ถาวรนะฮะผมบอกแล้วมันเป็น status ถาวรนะเห็นตรงช่องสีส้มสีเขียวสีเหลืองไหมอันนี้คือ status ถาวรที่โปเกมอนทุกตัวจะได้รับแบบ ฟรีๆนะครับโดยการปลดล็อกโปเกเด็กเพราะนั้นเนี่ยการจับม่อนการเปลี่ยนร่างม่อนก็จะทำให้ค่าพลังขึ้นค่อนข้างสูง นะโอเค อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมมองว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ปั้นได้นะครับสบาย เพราะว่า ฐานดีนะครับโปเกมอนดี วี พี ดีนะครับ หาเพชรได้ง่ายวันหนึ่งเนี่ยหาเพชรได้เป็นเกือบพันนะผมบอกกันเลย ไอ ดี นี้แล้วเศษชิปได้เยอะนะ ในส่วนของเศษชิปนะผมขอดูหน่อยแล้วกัน โอเครอรับใต้ดินได้เลยแต่ว่าใต้ดินก็ต้องรอประมาณเป็นเดือนๆอ่ะของที่มีประมาณนี้อ่ะถือว่าใช้ได้นะประมาณนี้ก็ลองไปปรับดูผมว่าทีนี้อัพได้ สี่แสนห้า สี่แสนหก เกือบ ห้าแสนนะก็ถือว่าทำได้ผมว่าทำได้ไงก็ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคผมก็ก่อนจากกันครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you again สวัสดีครับ